เป็นคนไม่ชอบดื่มน้ำเสี่ยงที่จะต้องฟอกไตหรือเปล่าคะคำถามนี้นะเป็นคำถามที่ดูเหมือนพื้นๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงจริงๆนะคะทุกคนเพราะว่าน้ำกับไตเนี่ยเป็นอะไรที่ใกล้ชิดกันมากๆเลยไตมีหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกายในรูปของปัสสาวะโดยใช้น้ำเนี่ยเป็นตัวพาของเสียนี้ออกมานะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยดื่มน้ำไม่เพียงพอนะคะไตก็ทำงานไม่ได้ค่าไตก็ลดลงนะคะและที่สำคัญนะถ้าเรากินน้ำน้อยนะวันหนึ่งเนี่ยกินได้ไม่ถึงสองลิตรเนี่ยก็จะทำให้เลือดไปเลี้ยงไตได้น้อยลงไตขาดเลือดค่ะไตก็ลดลงเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีพฤติกรรมดื่มน้ำน้อยเป็นประจำเนี่ยระวังเอาไว้เลยคุณอาจจะเสี่ยงที่จะไตวายไตเสื่อมและสุดท้ายอาจจะต้องฟอกเลือดได้นะคะเพราะฉะนั้นเน้นดื่มน้ำเปล่านะเน้นเป็นน้ำเปล่านะคะดื่มให้เพียงพออย่างน้อยๆเนี่ยให้ได้สักประมาณสองลิตรนะคะและเฉลี่ยดื่มทั้งวันนะคะก็จะช่วยบำรุงไตช่วยทำให้ไตแข็งแรงนะคะส่งเลือดไปเลี้ยงไตได้ดีขึ้นไตทำงานได้ดีขึ้นแน่นอนค่ะ